ท่าอัปสราอาสนะรู้แล้วก็ฟังได้ยังไม่รู้ยิ่งต้องยิ่งฟังนะคะสำหรับท่านี้วีรนุชเตรียมตัวอยู่ประมาณ 36 นาทีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อที่หนักหน่วงยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนจะเข้าท่านี้นะคะ มันเป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัวด้านหน้า ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหน้าขาขาที่เหยียดไปข้างหลัง เอนหลังแอนอกและเปิดสะบักนะคะ ลองดูการทำงานหลังล่างเราต้องปกป้องตลอดเวลา และเมื่อเข้าท่าเต็มได้เรียบร้อยนะคะลำตัวและสะโพกควรจะหันกลับมาหาหัวเข่าและหน้าแข้งข้างที่พับข้างหน้า เราจะใช้วิธีการ แอนหลังกลางและเปิดอกเข้าไปช่วยสำหรับท่าแก้ที่แนะนำวีรนุชแนะนำเป็นท่า Happy Baby นะคะ น้ำหนักวางกระจายทั่วสะบักและสะโพกหลังล่างเว้านิดหน่อยเกร็งแกนกลางช่วยนะคะ ดึงหัวเข่าใกล้พื้นมากยิ่งขึ้น จะได้เกิดการแก้ในสภาวะหลังตรงเป็นธรรมชาติสะบักแผ่สะโพกแผ่ค่ะ เป็นท่าแก้ที่เป็นมิตรที่สุดนะคะ รู้เช่นนี้แล้วนะคะ วีรนุชก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากท่าอัปสราอาสนะ โดยตรงทางกายภาพและก็โดยอ้อมทางภาพลักษณ์ทั่วหน้าค่ะ